สอง
ความเดิมตอนที่แล้วเหล่า AF ได้รวมพลังทำสกู๊ปตอน เส้นทางข้าวไทยออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ มาดูกันครับว่าวันนี้เหล่า AF จะทำสกู๊ปเรื่องอะไร และจะทำได้ดีแค่ไหน ไปติดตามชมกันต่อได้เลยครับ
โอ้ย
เป็นไงครับ หลับปุ๊บตื่นมาเป็นไงบ้าง
เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้โห
ดี
ยังมึนอยู่
หลับปุ๊บตื่นมาก็ตื่น
ดี
ก็ตื่น <laughs> โปรดสังเกตนะดูลายที่หัว
สดชื่นสดชื่น
อยู่วันเดียวนี่มีขอบเลย
อันนี้ไม่ใช่ Incredible นะครับ
โอ้โห ลงทุนกันสุดตัวเลยนะครับ
เมื่อวานนี่ไงใส่หมวกครอบไว้แค่ครึ่งหนึ่งก็เลย
อิ่ม
เออ
เป็นแบบนี้ เมื่อวานเราถ่ายเรื่อง
ใช่ เส้นทางข้าวไทย
วันนี้ ใช่ครับแล้ววันนี้เรา
ว่าดูจริงจังนะคะ
อืม
เป็นอะไรมากปะเนี่ยพุ่มกับ
เมา
นะ วิญญาณพุ่มกับมาเข้าสิงไง
<laughs> ไม่เอาแล้ว
นะ
ผมไม่เป็นแล้ว
ต้องมีการเตือนตลอดอะแก
ถือเดิน ถือ
เฮ้ยคัดดีวะคัดดีวะ
พุ่มกับมึนอยู่ตลอดเวลาเมื่อวานยังปรับสภาพน้ำยังไม่ได้
นะวันนี้ขอ
แล้วจะบอกว่านี่คุยกันตั้ง
มีอะไรหายไปเปล่ามีอะไรหาย
มีใคร
นานแล้วห
ไปเปล่า
หายไป
นิมไปไหนเนี่ยหนิมไปไหน
หนีไปไหน กินยาได้ยัง กินแล้วกินแล้ว กินแล้วใช่ปะไปหาหมอบอ
เดี๋ยวเนี่ยเรากลับไปที่
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้น้องหนิมนี่เกิดไม่สบายขึ้นมา คงต้องนอนพักผ่อนไปก่อนละครับ ส่วนเรื่องของภารกิจปล่อยเป็นหน้าที่ของเพื่อนๆไปก่อนก็แล้วกัน
แล้วนี้ใครเป็นอะไรบ้างกันเนี่ย
ฮะ
หนิมเป็น
ใครเป็นไรเลยเหรอ
หนิมไม่สบายไง
ไม่เกี่ยว
อ๋อ
ไม่เกี่ยว
หมายถึงหน้าที่ของการที่เราจะถ่ายสกู๊ปกันวันนี้เราจะเปลี่ยนสลับตำแหน่งกันบ้างไหม
หน้าที่
แล้ววันนี้เราจะทำ
เมื่อวานเนี่ยพิธีกรมันเหนื่อยนะเว้ย
มันก็เหนื่อยแต่กล้องก็เหนื่อยเมื่อยจะ
อ่ะ
เออ
เฮ้ย
ตายนะเมื่อย
คนตีสเลดเหนื่อยสุดนะเว้ยเดินหลายรอบ
โอ้ ดีความ
เราก็เหนื่อยแล้วมีกลวยอันนึง
โอ้ไอ
เดินเหนื่อย
โปรดิวเซอร์
ไอ้
ไอ้
ไอ
โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์แกอย่าพูดเลยนะวันนี้
โปรดิวเซอร์เฮ้ยวันนี้แต่เป็นโปรดิวเซอร์บ้างเว้ย
งั้น
เหรอ
อันนี้เราวันนี้เราเป็นอะไรนะ translate
แหมทาน slate เลยนะครับคุณว่าน เขาเรียก slate man ต่างหากนะครับ
ให้
วันนี้เนี่ยเราอยากจะมอบหน้าที่พิธีกรให้พี่พริ้งนั่นเอง
เอาไปเลยครับ
พิงแล้วกันนะเพราะเมื่อวานดูคึกสุดแล้ว
รับไปเลย เพราะเมื่อวานดูแบบโอ้โห
อะไรวะ
active เหลือเกิน
active อะไรก็พวกแกแหละ ดันเหนื่อยฉันก็
โอ้โหไม่เกี่ยวเลยวันนี้มอบ
งั้นพิธีกรก็จัดไปเลยแล้วกัน
ไมค์พิธีกรทำดีให้พ่อดู ไมค์มีตำแหน่งหนึ่งที่เปลี่ยนไม่ได้เลยจริงๆนะครับ
ตอน ก็คือตากล้องของเรานะคะ
ก็คือตำแหน่ง
ทุกวันทุกวันคำพูดของพิธีกรจะเหมือนกันคือ วันธงชัยถ่ายภาพ
อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ก็แบ่งหน้าที่กันเรียบร้อย
ครับตามนี้
แบ่งหน้าที่กันประมาณ
เดี๋ยวก่อนประเด็น
ตามนี้
นี้อะ
คือ
แต่ประเด็นวันนี้ที่เรา
แล้ววันนี้เราจะทำกันยังไงเราจะไป
ทำไปไหนกันวันนี้เป็นตอนอะไร
เรา รู้แค่ว่า
I am a farmer
ที่เราเตรียมกันก็คือ
ไป farmer
I am farmer
วันนี้เราต้องไปสัมภาษณ์คุณลุงชัยพร
คือ ชีวิตชาวนาใช่ไหมจะไปสัมภาษณ์ชีวิตชาวนา
ผมคือมนุษย์นา
แต่ทีเนี้ย
งั้น เอาเป็นว่า
มาช่วยคิด point หน่อยดีว่าเราจะไปสัมภาษณ์อะไรเขายังไงเพราะเรารู้แค่นี้
คือเราอยากจะรู้ไงว่าเขาประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้คือมันเขามีวิธียังไง
ก็ประมาณว่าเหมือนแบบสัมภาษณ์ว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเขาทำยังไงแบบเกี่ยวกับแล้วทำไมตอนเนี้ย
อ้าว
อืม
ถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้
เปลี่ยนแปลงมาได้ยังไง อยากจะรู้ตรง
เหรอเหรอ
เหมือนเป็นแบบเป็นตัวอย่างให้กับชาวนาไงที่แบบ
นี้ อืม
ปัจจุบันที่แบบเฮ้ยเขายังไม่ค่อยมีอะไร
ใช่ หรืออย่างน้อยๆเนี่ยอย่างให้ชาวนาทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีคนทำแล้วมันได้รายได้มากจนถึงขนาดนี้ก็ทำให้เขามีเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจเพื่อที่จะตั้งใจทำเพื่อที่จะให้ได้ประสบความสำเร็จเหมือนคุณลุงไง
ครับ
งั้นเดี๋ยวตอนที่เราสัมภาษณ์อ่ะเราจะลองไหลๆพอยๆแบบเนี้ยถามไปตามคำตอบเขาถ้าเขาตอบอะไรมาเราก็จะเหมือนเอาคำตอบเขาอะถามเพิ่มเติมเข้าไป
อ่า
เออ
แล้วแท็บ
ก็ได้
ก็คอยบอกเราอีกทีละกันว่าคัสจะให้เราเพิ่มตอนไหนจะเพิ่มคำถามอะไรก็บอกอีกทีละกัน
คัด เออ
เออได้
เออ
เนาะเราว่าวันนี้ก็เหมือนแบบใครคิดคำถามอะไรได้ใหม่ๆอ่ะก็บอกเรามาเลยเว้ย
อืม
จะได้ช่วยๆกันไม่ต้องแบบฟิกว่าใครทำหน้าที่อะไรดีกว่า
อืม อืม
ครับได้ครับ
เนาะ ดีไหม
มันอารมณ์แบบผู้ชมก็ได้แบบให้สงสัยแบบอยากรู้อะไรเงี้ยถามไป
เออ อะไรอย่างนั้นนะ
ได้บอกเราได้เลยนะคัดเมื่อไหร่ก็ได้
งั้นเดี๋ยวเรา ไปที่บ้านพี่ชัยพร
เรียบร้อย
ไปเลย
ทำดีมาดูเอ้
เอาละครับเมื่อพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ
พูดจะไม่ทันขาดคำเลย
อ้าวรถเป็นอะไรไปอีกเลยครับคุณต้น
ไหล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 
พี่เอียงไปขวาดิ
ดึงเบรกมือไม่ได้พี่
อ่ะเข็นเหรอโอ้ยเข็นขึ้น slope ด้วยหนึ่งสองสามไป
แหมรถนี่เสียได้ทุกวันเลยครับผมว่าเปลี่ยนคันดีกว่าไหมเนี่ย
อุ้ยใครอยู่ฝั่งนี้จำได้
ไปยัง
เดี๋ยวมันจะมีอันนี้โผล่มาแล้วออกมา
อ้าวช่วยกันออกแรงหน่อยสิครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหนี่ท่าทางจะงานใหญ่แล้วนะครับคุณผู้ชม เอาละครับมาช่วยกันอีกสักรอบลองดูครับอ้าว1 2 3
แจ้งมาเนี่ยพี่กรุณาตีฟัน
ท่าทางวันนี้ผู้กำกับของเรานี่เจองานหนักแน่นอนครับ
มันต้องเปลี่ยน
เอาภาพเหรอเอาภาพ
การใช้น้ำมันเดี๋ยวนี้ฮะ
เอาภาพได้ไหม
ดับไป
เอาละครับเมื่อรถพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย
ถึงแล้ว
40 กิโลกรัม
น้ำหนักเหรอ
ไม่ใช่
40 กิโล
ไกลนะครับไกล
40 กิโลเมตรนะครับเดินทางมา
พี่ชัยพรเขาแล้วตอนนี้
ถึงแล้วแต่ว่าพี่ชัยพร
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหน อยู่ข้างใน
พี่ชัยพรครับ
พี่ชัยพรอยู่ไหมครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ไง
พี่มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่ครับพี่ชัยพรชาวนาที่น้องๆจะมาทำสกู๊ปในวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากรายการทำดีพ่อดูครับวันนี้จะมาขอสัมภาษณ์พี่ชัยพร
ใช่
ทำสกู๊ปนะครับข่าวครับ
เราได้ยินมาว่าพี่ชัยพรเป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากนะครับ
บอกว่าสามารถให้เงินเดือนตัวเองได้ถึงเดือนละ 60,000 บาทจริงหรือเปล่าคะ
จริงครับ
นี่
โอ้ย
จริงไม่จริง
ขอโทษนะครับพี่อันนี้ทองหรือโซ่ฮะ
แหมคุณว่านแค่ทอง10 บาทเองครับ
อันนี้โบนัส
โบนัส
ที่เขาบอกว่าโบนัสที่ต้องให้ตัวเองทุกปีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ครับพี่
เราอยากจะมาถามถึงว่ากว่าจะมาจนถึงขนาดนี้ได้เนี่ยพี่มีวิธีการยังไงพี่ผ่านอะไรมาบ้างทำยังไงจนถึงมีรายได้มากมายขนาดนี้
เราก็จะมาทำสกู๊ปแบบถามความเป็นมาทั้งหมดนะคะ
เดี๋ยวพวกเราจะมีคำถามถามให้ครับไม่ต้อง
แล้วเดี๋ยว
ก็
พี่พริ้งเนี่ยครับน้องพริ้งของพี่เนี่ยครับจะเป็นคนสัมภาษณ์
เป็นพิธีกร
วันนี้หนูจะสัมภาษณ์เอง
ได้โอเค
เดี๋ยวมี location ตรงไหนแนะนำ
location นี่ไงก็ผมว่าตรงนี้ไงเอาว่าไง
ผมว่าโชว์รถหน่อยดีไหมฮะเดี๋ยว
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี้ปุ๊บ
ได้ข่าวว่ามีเยอะใช่ไหมครับพี่
นี่ครับโชว์หน่อยว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคันนู้น
คันนั้นครับคันนั้นน่ารักดี
อันนี้รถสำหรับเวลาไปงาน แล้วอันโน้นรถสำหรับทำงาน
อ๋อ
แล้วมีอีกคันพอดีลูกชายเอาข้าวสารไปส่งก็เลย
3 คันเลยเหรอคะ
มี3 คัน
โอ้โหเมื่อกี้นี่ทอง10 บาทตอนนี้มีรถกระบะอีก3 คันไม่ธรรมดาเลยนะครับงานนี้
ลุงครับรถคันนี้นี่ใช้มากี่ปีแล้วครับเนี่ยดูคลาสสิกมากเลย
ใช้มาหลายปีแล้ว
ประมาณตั้งแต่เริ่มทำเลยป่ะครับ
ไม่เริ่มทำเราเริ่มทำก็ยังไม่มีรถเพราะไม่มีตังค์พอมาทำอย่างนี้แล้วมันมีตังค์ก็ซื้อ
ดีมากเลยครับนี่เพราะว่าเกษตรอินทรีย์ด้วยใช่ไหมครับ สุดยอด
เป็นอ๋อนี่อันนี้คือภรรยาของพี่ชัยพรนี่จริงหรือเปล่าคะที่เขาบอกว่าพี่คุณน้ากับคุณลุงอะไรนะคะ
หาโบนัสให้ตัวเอง
ไม่ใช่เขาบอกว่าคุณลุงเนี่ยได้ 60,000 คุณน้าอีก 60,000 รวมกันนี่เดือนหนึ่ง120,000จริงไหมคะ
โอ้โห2 คน120,000นี่ทำนาหรือเป็นเจ้าของร้านทองครับเนี่ย
ข้าวได้100 เกียรหน้าหนึ่งที่ทำสองหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวบอกแป๊บเอาคุณน้าเขาไปแจมแจมหน่อยดิ
ได้
ไม่ต้องไม่ชอบ
ไม่ชอบที่พี่ครับ
เราต้องให้เขารู้ว่าโห
เรารู้ว่าต้องเป็นคู่รักที่บรรลือโลกครับ
ใช่ทำกัน2 คนเดือนละ120,000
โอ้โหเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ
ลูกชายนะคะ
ลูกชายคนนี้เอา
อายุเท่าไหร่คะ
ลูกสาวสองคนลูกสาว
แก่กว่าฉันปีนึงแก
แหมน้องพิงเก็บอาการหน่อยสิครับ
คือสคริปต์จะเริ่มสัมภาษณ์คุณลุงก่อนใช่ไหมล่ะ
จะยังไงอ่ะแล้วแต่เพราะว่าจริงๆแล้วมัน
คือจริงๆมานั่งทั้งสองคนเลยก็ได้มานั่งสองคนพร้อมกันเพราะว่า ถ้าไม่งั้นอยู่ดีๆคือจะแบบป้าฟึบเข้ามาก็คือป้าก็นั่งอยู่ด้วยคือเหมือนแบบว่าอย่างนี้ไป
หรอ
แล้วก็
ไม่เปิดแบบวูดดี้เหรอแบบว่าอยู่ๆก็ไปหาป้าแบบป้าค่อยๆเดินมาอะไร
ไม่ต้อง เนี่ยตอนนี้เอ้ย เฟรมขาดไปหน่อยวะเดี๋ยวเอาโต๊ะมาวางหน้า
มาดมันได้มากเลย
ก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จแหละครับว่ามันเป็นมายังไงชีวิตการทำนาเนี่ยเริ่มต้นยังไงอะไรเงี้ยครับทำนายังไงบ้าง แล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นตอนไหนอะไรเงี้ยครับมี แล้วให้เงินอะไรเงี้ยก็หลักๆก็เป็นอย่างเงี้ยก็ให้คุณลุงตอบสบายๆแล้วทำเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
เหยียบโต๊ะมาทางซ้ายนิดนึงว่าน ไม่ใช่โต๊ะไม่ใช่เก้าอี้ ซ้าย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 ทางนี้ซ้ายมาทางพี่พิงค์อ่ะ มีโต๊ะไม้ใช่ไหมครับ
มี
มันใหญ่ไหมเอ่ย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
อ๋องั้นเดี๋ยวขอลองดู
ไปดูกัน
แหมวันนี้ผู้กำกับของเรานี่วางมุมกล้องถ่ายทำกันสุดฝีมือเลยนะครับอะไรจะละเอียดขนาดนั้น
โอ้ลำบากไหมครับน่ะ
ดูท่าทางคุณแท็บของเรานี่จะตั้งใจกับการทำสกู๊ปในครั้งนี้มากทีเดียวครับ